สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ GrataiWorld ค่ะ วันนี้ต้องบอกว่ากระต่ายต้องขอโทษจริงๆนะคะ เพราะว่าตอนที่อัดเสียงอ่ะน่าจะลืมเปิดไมค์ค่ะ ก็เลยไม่มีเสียงเลย ยังไงก็กระต่ายต้องขอขอบอกเลยว่าต้องขอโทษถ้าออกเสียงภาษาอังกฤษผิดหรือภาษาฝรั่งเศสผิดสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่กดไลค์กด Subscribe ให้นะคะ วันนี้เราจะไปเที่ยวที่ปารีสประเทศฝรั่งเศสกันค่ะ ไปติดตามกันเลยนะคะ วันนี้ขับรถจากวอร์ซอมาสนามบินโมลินแอร์พอร์ตนะคะ ใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาที แล้ววันนี้เราก็จะบินด้วยสายการบินที่ราคาดีมากคือ Ryanair ราคาไปกลับวอร์ซอที่ฝรั่งเศสอยู่ประมาณ แปดพัน บาทค่ะจากโมลินแอร์พอร์ตมาลงที่สนามบินโบเว่แอร์พอร์ตใช้เวลาประมาณ สองชั่วโมง ยี่สิบ นาทีค่ะจากสนามบินนั่งรถบัสต่อไปที่ดาวน์ทาวน์ก็ใช้เวลาประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงค่ะ พอมาถึงแล้วเราก็ใช้รถไฟฟ้าใต้ดินต่อไปยังโรงแรมนะคะ ต้องบอกว่ารถไฟฟ้าใต้ดินที่นี่ก็ค่อนข้างสับสนนิดหน่อยค่ะ แต่ก็สะดวกสบายอยู่นะคะ ใครได้มีโอกาสมาที่นี่ลองดูค่ะ ถ้าเกิดไม่หลงนี่สุดยอดวันนี้เราพักที่โรงแรมคัมพานิเล่ที่ทัวร์ไอเฟลนะคะ ค่าพักก็จะอยู่ที่ สามพันเจ็ดร้อย บาทต่อคืนค่ะ เห็นไอเฟลด้วยหลังจากที่เราเก็บกระเป๋าที่โรงแรมเสร็จแล้วนะคะ เราก็เดินมาประมาณ สิบห้า นาทีจะถึงหอไอเฟลค่ะ ต้องบอกว่าหอไอเฟลเนี่ย ทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่าเป็นแลนด์มาร์คของปารีสเลยก็ว่าได้ เขาก่อสร้างในงานแสดงสินค้าโลกเมื่อปี หนึ่งแปดแปดเก้า ค่ะ ซึ่งต้องบอกว่ามีความสูงประมาณ สามร้อยยี่สิบสี่ เมตรเลย เท่ากับประมาณตึก แปดสิบ ชั้นนะคะ ประมาณนี้อารมณ์กลางวันกับกลางคืนเนี่ยจะต่างกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูตอนกลางคืนกันอีกทีนึงนะคะ ตอนนี้ก็ดูบรรยากาศรอบๆไปก่อนค่ะ หลังจากเดินเหนื่อยแล้วเราก็พักทานพิซซ่านะคะ ที่นี่อร่อยทุกร้านค่ะ บอกเลย หลังจากเดินมาประมาณ สามสิบ นาทีนะคะ เราก็จะมาถึงประตูชัยฝรั่งเศสกันค่ะ ต้องบอกว่าที่ประตูชัยเนี่ยมันเหมือนเป็นแบบ ถ้ามองมุมสูงอะค่ะ จะเป็นจุดรวมของถนน สิบสอง สายเลยก็ว่าได้ ไปดูบรรยากาศกันนะคะ หลังจากนั้นเราก็แวะจิบไวน์กันเล็กๆน้อยๆนะคะ แล้วก็นั่งดูวิวของไอเฟลค่ะ ต้องบอกว่าปกติไอเฟลเขาจะเปิดไฟระยิบระยับอย่างนี้ตอนประมาณช่วงสามทุ่มนะคะ แต่ว่าวันนี้เห็นเขาเปิดสองรอบคือทุ่มหนึ่งกับสามทุ่มค่ะ
We are going to Eiffel.
เราก็จะขึ้นไปดูวิวจากชั้นสองของไอเฟลนะคะ ต้องบอกว่าชั้นบนสุดอะค่ะ ตอนช่วงหน้าหนาวเขาปิดปรับปรุงอยู่ตอนนี้ที่ไป แล้วก็ค่าเข้าอยู่ที่ สิบแปด ยูโรหรือประมาณ หกร้อยห้าสิบ บาทค่ะ วันที่สองเราก็จะมาต่อที่พิพิธภัณฑ์ลูฟร์ค่ะ พิพิธภัณฑ์ลูฟร์นี่ค่าเข้าอยู่ที่เอ่อสิบเจ็ด ยูโร หรือประมาณ หกร้อย บาทไทยนะคะ อันนี้เป็นแผนที่ค่ะ ต้องบอกว่า ไม่รู้เดินยังไง ดูตามแผนที่แล้วงงมากๆ ก็แนะนำว่าเดินตามที่อยากเดินนะคะ เดินไปเรื่อยๆค่ะ ดูไปเรื่อยๆ มาถึงไฮไลท์ค่ะ ภาพวาดโมนาลิซาในตำนาน ต้องบอกว่าคิวยาวมากๆ ให้ดูบรรยากาศรอบๆตอนที่ไปนะคะ นี่ขนาดเป็นช่วงหน้าหนาวนะคะที่ไป คนก็เยอะมากจริงๆค่ะ ต้องบอกว่าปารีสนี่คือฮิตได้ตลอดกาลเลยค่ะ สำหรับการมาท่องเที่ยวไม่ว่าจะฤดูไหนก็ตามนะคะ หลังจากที่เดินอยู่พิพิธภัณฑ์ลูฟร์ประมาณ สี่ ชั่วโมงได้นะคะ ก็นั่งรถบัสต่อมาที่ย่านมองมาร์ชค่ะ ใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาทีจากลูฟร์นะคะ อันนี้ Gratai ไม่ได้เดินรอบๆนะคะ แต่เขาบอกว่ามงมาร์ทเนี่ยเป็นย่านที่สวยที่สุดในปารีสเลยก็ว่าได้ ใครมีเวลาก็แนะนำให้เดินรอบๆนะคะ เดี๋ยวรอบหน้าถ้าเกิด Gratai ได้มีโอกาสมาอีก Gratai จะมาเก็บรอบๆให้ทุกคนได้ดูกันค่ะ มหาวิหารซาเคเกอร์อยู่บนยอดเขาที่สูงที่สุดของปารีสนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราขึ้นมาข้างบนนะคะ เราจะสามารถเห็นวิวทั้งหมด ในแบบ สามร้อยหกสิบ องศาของปารีสเลยก็ว่าได้ ซึ่งสวยมากๆเลยค่ะ คลิปนี้ค่อนข้างชะโงกทัวร์นิดนึงนะคะ <laughs> เพราะว่าหลังจากที่เราไปมหาวิหารชาคเกอร์มาแล้ว เราก็มาต่อที่มหาวิหารนอตเทอร์ดัมค่ะ ต้องบอกว่าที่มหาวิหารนี้ยังไม่สามารถเข้าไปชมด้านในได้นะคะ เขากำลังบูรณะอยู่ หลังจากที่เกิดเหตุการณ์ไฟไหม้ขึ้นนะคะ แต่ว่าด้านนอกเนี่ยแค่เห็นก็สวยมากๆแล้วค่ะ แนะนำให้มาเยี่ยมชมกันนะคะ ต้องบอกว่าที่ฝรั่งเศสนี่คือร้านอาหารเยอะมากๆเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้เราก็ไปทานอาหารเสร็จแล้วก็พักผ่อนค่ะ เพื่อที่พรุ่งนี้เราจะได้เที่ยวกันต่อนะคะ
วันนี้เดินค่ะ Husband husband handsome ได้เดินเที่ยวนะคะ
วันนี้ก็วันสุดท้ายแล้วนะคะ เราก็มาเดินเก็บวิวรอบๆของปารีสค่ะ ต้องบอกว่าปารีสเนี่ยถ้าเกิดมีแรงนี่คือเดินได้ทั้งวันเลยนะคะ ที่ที่เรามาที่แรกของวันนี้ก็คือมหาวิหารเพนทีออนค่ะ ซึ่งต้องบอกว่ามหาวิหารนี้เป็นมหาวิหารสีขาว ซึ่งด้านในเป็นที่เก็บศพของบุคคลสำคัญนะคะ แล้วที่ที่เห็นอันนี้ก็คือเป็นเหมือนนาฬิกาโบราณนะคะ ซึ่งมันต่อมาจากช่องลมเหนือหลังคาลูฟที่นี่นะคะ ที่มีลมผ่านเข้ามาแล้วมันก็เดินเป็นเหมือนนาฬิกาค่ะ เป็นนาฬิกาโบราณ ค่าเข้าวิหารแห่งนี้สามารถซื้อตั๋วด้านหน้าได้เลยนะคะ อยู่ที่ประมาณ สิบเอ็ดจุดห้า ยูโร หรือประมาณ สี่ร้อยยี่สิบห้า บาทไทยนั่นเองค่ะ เวลาประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงในมหาวิหารแพนธีออนนะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็เดินมาเรื่อยๆเพื่อจะไปที่สะพานปงเนิฟค่ะ สะพานปงเนิฟนี่เป็นสะพานที่เก่าแก่ที่สุดและกว้างที่สุดของปารีสเลยก็ว่าได้ใช้เวลาสร้างถึง สามสิบ ปีเลยนะคะ ที่สะพานปงเนิฟนี้เขามีกิจกรรมสำหรับคู่รักอย่างหนึ่งนะคะ ที่เขาเชื่อว่าคู่รักทุกคู่ถ้ามาถึงแล้วคล้องกุญแจ แล้วโยนลูกกุญแจทิ้งที่แม่น้ำแซนเนี้ยค่ะ เขาเชื่อว่าความรักจะคงอยู่ตลอดกาลนะคะ เดินมาเรื่อยๆเราก็จะมาเจอปารีสโอเปร่านะคะ ต้องบอกว่าที่ปารีสนี่เดินได้รอบเลยจริงๆ เดินเรื่อยๆ สวยทุกจุด พูดเลย เดินมาเรื่อยๆมาเจอช็อปหลุยส์วิกตองค่ะ ซึ่งบอกว่าส่วนตัวเป็นคนชอบลายจุด แต่ว่าไม่ได้รู้จักยาโยอิคุซามะนะคะ ถ่ายมาก่อนแล้วเพิ่งมารู้ทีหลังค่ะ <laughs> สถานที่สุดท้ายคือสะพานอเล็กซานเดอร์ที่สามค่ะ ทำไมถึงเป็นสถานที่สุดท้ายก็เพราะว่าหลังจากนี้คือฝนตกหนักมาก ต้องกลับไปนอนพักต่อที่โรงแรมก่อน ขอบคุณทุกคนที่ติดตามและรับชมนะคะ ถ้าเกิดอยากสนับสนุน Gratai ก็สามารถกด Buy Me a Coffee ซื้อกระ กาแฟให้ Gratai สักถ้วยสองถ้วยก็ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ ภาพเบื้องหลังนะคะ ในเมืองที่ไวน์ถูกกว่าน้ำเปล่าค่ะ เราก็ต้องกินไวน์แทนน้ำนะคะ <laughs> เมามากค่ะ แต่เจอส้มตำกับต้มยำไป ส่างเลยค่ะ ตื่น